สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้เราก็มาตัดตะไคร้ไปขายเนาะ ของขายเรามันจะหมดสวนอยู่แล้วนะคะ มันจะไม่เหลืออะไรอยู่แล้ว กระหล่ำปีเราก็หมดแล้วรุ่นนี้ เหลือแต่รุ่นเล็กอยู่นู่น มันยังขายไม่ได้เนาะ รุ่นนี้หมดแล้วนะคะ แม้แต่แขนงมันก็ยังหมดแล้วนะคะ ไม่เหลืออะไรแล้วเราก็เลย อืม ต้องตัดตะไคร้ไปขายบ้าง หลังจากหน้าฝนเราก็ตัดไปขายตั้งเยอะแล้วนะคะ แต่มันก็แตกกอมาใหม่เนาะ ดูสิคะ กอหนึ่งนี่ได้ตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะคะ พี่น้องจ๋า มันสวยงามมากๆเลย กอนี้นะคะ พุ่มเดียวกอเดียวเนี่ย ขายตั้งแต่หน้าฝนมาเนาะ หน้าแล้งก็ยังได้ขายอีก สวยงามมาก ผักเราก็เหลือนิดเดียวเนี่ยนะคะ เราจะขายให้หมดก่อนสงกรานต์เนาะ มันมีแค่ผักนี้เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็เริ่มขายบ้างแล้ว ตรงนั้น <laughs> เราตัดขายบ้างแล้ว แล้วก็มีอยู่ติดกำแพงรั้วนู่นหน่อยนึง ก็มีอยู่แค่นั้น ถามว่าทำไมเราถึงไม่ปลูกต่อล่ะ รอหลังสงกรานต์ค่ะ เราจะจัดหนักเลย ในสวนเนี่ย เราจะปลูกให้ทั่วเลยหลังสงกรานต์ก่อนนะคะ เพราะว่าสงกรานต์เราไม่ได้อยู่บ้านเนาะ เราจะไปเหนือกันอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีใครรดน้ำให้เรา เราก็เลยยังไม่สร้างสวนผักนะคะ ของขายก็ขายดีอยู่นะคะ ขายจนไม่มีอะไรจะขายแล้ว ก็เลยมาตัดตะไคร้นี่ค่ะ เคล็ดลับของการปลูกตะไคร้นะคะ พี่น้องจ๋า อยากให้มันพุ่มใหญ่กอใหญ่แล้วก็อยู่ได้นานหลายปีนะคะ ถ้าเราจะปลูก เราต้องเอาแบบนี้ไปปลูกนะคะ ไม่ใช่เอาแบบนี้นะคะ ถ้าแบบนี้จะกินได้ไม่นาน มันจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ แล้วมันก็จะตายตายแห้งตายไปอย่างเงี้ย เราต้องเอารากมันออกก่อน เอาไปปลูกนะคะ ต้องเอาแบบนี้ ขนาดกอนี้เรายังไม่ได้ปลูกมันนะคะ แค่เอามาชำเนาะ ตอนที่เรามาอยู่ใหม่ๆ เราไม่มีอะไรเลยที่นี่ในสวนนี้มันเป็นป่าเนาะ เมื่อสองปีกว่า สองปีที่แล้ว อันนี้เข้าสามปีแล้วล่ะที่มาอยู่เนี่ย เราก็ซื้อตะไคร้เข้ามากินเนาะ เราก็ตัด ตัดแบบนี้นะคะ ที่เรากินแล้วน่ะ ที่เราตัดทิ้งนี้ เราเอามาชำไว้นะคะ พี่น้องจ๋า เอามาชำไว้รดน้ำ มันก็จะแตกยอดออกตรง ตรงข้างตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็จะแตกรากมันออกอย่างนี้ นานเข้ามันก็จะเป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้ละค่ะ อันนี้ขายมาแล้ว เข้าปีที่สามแล้วนะคะ ที่เราขายมาเนี่ย ปลูกไม่นานมันก็แตกกอ แล้วเราก็เอาไปขายได้ อันนี้ช่วงหน้าหน้าฝนเราก็ตัดมันประจำแล้วนะคะ ตัดไปขายอ่ะ หน้าแล้งมันก็ยังมีให้เราอีกนะคะ นี่พุ่มนี้ แต่ของเรามันมีหลายพุ่มนะคะ พี่น้องจ๋า ทางนู้นก็มีค่ะ ทางโน้นมีสามสี่พุ่ม ทางนู้นก็มีสองพุ่ม แล้วก็ที่หน้าบ้านเรานู้นก็มีอีกสองพุ่มนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ดูแลเนาะที่หน้าบ้านนู้นนะคะ สองพุ่มติดกับตะไคร้หอมนู้นนะคะ ไม่ค่อยได้ดูแลมันเท่าไหร่ เพราะว่าใครจะกินก็ให้เอาไปกิน <laughs> แถวนั้นนะคะ แต่เคล็ดลับของการที่เราจะตัดตะไคร้ไปกินเนาะ อย่าดึงเป็นหัวอย่างนี้ อย่าดึงทั้งรากอย่างนี้นะคะ อย่าทำอย่างนี้หมดแล้วหมดเลยล่ะค่ะ ตายเลยล่ะค่ะ บางคนเอาตะไคร้ไม่เป็นเนาะ ขี้เกียจเอามีดมาตัด ก็ดึงมาทั้งหัว ดึงมาทั้งรากอย่างนี้ โอ้ยไปเอาของใคร ใครก็ไม่อยากให้เอาละค่ะ มันจะตายหมดเลย มันจะกินได้ไม่นานเนาะ ยิ่งช่วงหน้าแล้ง ถ้าไม่รดน้ำมันนะ มันก็จะแห้ง แห้ง แห้งลง แล้วมันก็จะตายเนาะ ไปเอาตะไคร้บ้านใครก็ตาม จะต้องเอามีดไปตัดเอานะคะ <laughs> บางคนเนี่ยมาดึงไปแบบนี้เลย แล้วก็ไปตัดทิ้งไม่เอาชำ วันใหม่ก็มาขอไปอีก <laughs> มันมีนะคะ <laughs> ปลูกตะไคร้ไม่ต้องเอารากมันปลูก ปลูกทั้งรากอย่างนี้ มันจะตายไว กินได้ไม่นาน อยู่ได้ไม่นาน มันจะขึ้นหัวเป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าหัวมันยอง หัวมันขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะเปลือกมันก็จะแห้งไปเรื่อยๆ แล้วก็รากมันก็จะเป็นขึ้นมาขึ้นมาอย่างนี้นะ มันตายไว อย่าปลูกอย่างนี้ ต้องตัดแบบนี้ไปปลูก ไม่มีรากก็ช่าง รดน้ำเดี๋ยวไม่ถึงเดือนไม่ถึงอาทิตย์ มันก็จะแตกยอดของมันออกมานะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง จะตัดก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ จะตัดตะไคร้ก่อนนะคะ อ๋อ ลืมบอกไปว่าทำไมเราถึงดึงออกอย่างนี้ กอนี้มันใหญ่มากแล้วมันกินเนื้อที่ของแปลงผักของเรานะคะ กินมาถึงตรงนี้เลยอย่างเงี้ยเราก็เลย ดึงมันออกมา ไม่ให้มันลามไปถึงแปลงผักของเราเนาะ ให้มันไปทางนี้ เราตัดทางนี้เราก็จะตัดแบบนี้ ทางนี้เราไม่ให้มัน เลยเกินแปลงผักของเรา เราก็เลยดึงรากมันออกมานะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษา ทุกครอบครัวนะคะ